เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของ
ด่วนเปิดรับสมัครแล้ว โรงเรียนดี มีคุณภาพ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ปกครองที่กำลังมองหาสถานศึกษาที่ดี มีคุณภาพให้แก่บุตรหลาน ต้องที่นี่เลย โรงเรียนสุคนศึกษา สถานศึกษายอดเยี่ยมแห่งปี เรียนดีอย่างมีคุณภาพ เรากล้ารับประกัน นักเรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โรงเรียนสุคนศึกษา เป็นสถานศึกษาแห่งเดียว ที่เปิดสอนคิดเลขเร็วด้วยหลักสูตร จินตคณิต และสื่อสารภาษาอังกฤษด้วยหลักสูตรโฟนิก รีบสมัครด่วนรับจำนวนจำกัด โรงเรียนสุคนศึกษาขออาสานำพาบุตรหลานของท่าน ให้มีอนาคตด้านการศึกษาที่ดี เปิดรับสมัครชั้นเตรียมอนุบาลอายุสองขวบชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามอนุบาลสามถึงห้าขวบ และปหนึ่งถึงปหก เปิดรับนักเรียนย้ายกลางคันได้ทุกกรณี โรงเรียนสุคนศึกษา บริหารงานโดย ผู้บริหารมืออาชีพ ดรณัฐ ภัทรยศพงศ์ และทีมงานครูมืออาชีพที่ได้รับรองจากกระทรวงศึกษาธิการอย่างถูกต้อง เราจะดูแลบุตรหลานของท่าน เหมือนดวงตาของเราภายใต้ปณิธาน ให้ความรักก่อนให้ความรู้ สร้างคนดีก่อนสร้างคนเก่ง ลูกสุคนเก่งทุกคน รีบสมัครด่วนรับจำนวนจำกัดโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า หก ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า เก้า
แม่นสิยังฮัก
ที่หนูทำให้พี่หวั่นไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอย่าโทรหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงอีกนะคิดถึงเราที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้โทรมาคิดถึงเราทุกวัน Oh baby you're my special one หนูสำคัญที่สุดเลย เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉันฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหาใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน ฉันเคยเป็นคน ในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครองหัวใจ เหมือนว่าห้องของฉันกลับเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลาได้หยุดเคลื่อนไหวเมื่อนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้นอยู่ข้างฉันฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน หากว่ามีสิ่งใด อาจทำให้เราไม่เข้าใจ อยากบอกเธอไว้ หากฉันผิดไปฉันขอโทษ เมื่อโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลาได้หยุดเคลื่อนไหวเมื่อนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอเธออยู่ตรงนั้นอยู่ข้างฉันฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน ฉันก็ไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน